มาครับ วันนี้เราจะมาเตะแรงแก้วหัวร้อนกันหน่อย หลังจาก หนึ่งบวกหนึ่งโรนลโดแตก อือหือ เจ็บกันเลยทีเดียว หนึ่งบวกหนึ่งก็แตก จี เอ็ม แม่ง หัวควยมาก วันนี้เราก็ แล้วก็แพ้เล่นแรงแพ้ หัวร้อนขึ้นมาอีกครับผม นี่เลยเลยอัดคลิปซะเลยดูซิจะแพ้ไหม โอ้ตัวไม่ฟิตเยอะเลย วันนี้หัวร้อนครับ หัวร้อนหนักมาก หัวร้อนหนักมาก นี่ครับแผนผมก็เป็นสี่สามสามศูนย์หน้านะ เอ็ม เอส เอ็น ไม่รู้จะโหดหรือเปล่า เนย์มาร์เวลยังน้อยอยู่เลยเวลเก้า มาครับไม่พูดพร่ำเพลงไปกันเลย เอาค้าง ค้างอีก ฮัลโหล มา ตอนนี้เห็นมีการปรับ เอ่อ ปรับ จำ จำลองลีกนะ จาก หนึ่งพัน เหลือ ห้าร้อย ไม่รู้แม่งจะปรับทำเหี้ยอะไร อือหือ คนกำลังปั๊มเวลมันๆ มาครับ มาเริ่มเคลียร์เกม อืม เหมือน ทำเชลซีหรือเปล่าฝั่งเขาทำฟูลเชลซีหรือเปล่าแต่ มีตอเรสด้วย วิลเลียน คอสตาจ่ายมาแล้ว ออสการ์ลูกนี้ อือหือ เกือบ เกือบแล้ว ห้านาที ยังไม่ได้จับบอลเลย บูฟอนครับ เปิดมาลูกนี้ น้องเนมงมา ไอชิโคจ่ายวีดาวครับ วีดาวจ่ายคืน อื้อหือ ติด อะไรวะ มาครับ ออสการ์ ไอชิโคตัดบอล จ่ายขึ้นมา ซัวเรส ซัวเรสยังหาเพื่อน อื้อหือ ส่งติด โรนัลโญ่ครับ ไปแล้ว วีดาว จ่ายน้องเน น้องเนจ่ายคือหลังก่อน ไอชิโคจ่ายไต่เข้ากลางครับ ยาย่าหญิง น้องยาย่าหญิง น้องเหยินครับส่ง เหยินน้อย โรนัลโญ่ เมสซี่ จังหวะนี้ เมสซี่พิ้วเข้ามาคนเดียวแล้วยิง เรียบร้อย โอ้โห เมสซี่จังหวะนี้ อืมก่อยกับพี่เหยินนะ เข้ามาได้สวยมาก อืม ไม่ให้ดูภาพช้าด้วย จังไรจริงๆ มาครับ เริ่มเคลียร์คิกออฟมา วีดาวตัดบอล น้องเนหมุนหนึ่งที ไปไม่รอด โดนตัดบอลได้แลมพาร์ดจ่ายโบซิงวายึกยักอยู่ ตอเรสว่าไงครับ ตัดบอลได้อือหือ ตอเรสตอเรสยังไงเปิดเรียบร้อยวิลเลียนหม่งไม่โดนอ้าว น้องยายาหญิงทำไมทำอย่างนั้นล่ะลูก เมสซี่อืมยังผิวอยู่ เมสซี่จ่ายซัวเรสอือหือยังครับยังฉกบอลมาได้ซัวเรส อือหือกำลังจะง้างเลย ครับยายาหญิงยายาหญิงทำไงอ้าว หุมเมลครับตัดบอล ยายาหญิงส่งมาวีดาว อ้าวกระตุกเอ้ย วีดาวเปิดอื้อหือแรงเกิน บอลอยู่ที่คอตต้าครับจ่ายมาเฟอร์นันโดตอเรสอื้อหือ ไอชิโคงงเป็นไก่ตาแตกเลยยิงลูกนี้รับได้ครับ อืม รีบเคลียร์เลย เมสซี่ว่าไงจ่าย ยายาหญิงจ่ายเมสซี่ลูกนี้สวยงามครับ เมสซี่กระชากมา เปิด ซัวเรสเรียบร้อยครับลูกนี้ไม่รอดครับ ถ้าเต้น <laughs> ถ้าถ้าดีใจกว่าสันติมากครับแผ่นนี้ ลูกนี้ครับเปิดมาโอ้โหไม่ให้ดูด้วยใจร้ายจริงๆเลยเนี่ย นำแล้วครับ สองศูนย์ มา โจเซ่บูซิงวา ยังไม่จ่ายครับจ่ายมาติดฮุมเมลครับดักบอลไว้ โรนิโยส่ง เมสซี่ ทำชิ่งปึ๊บ ซัวเรสโอ้โหตักมาลูกนี้สวยครับซัวเรสเปิดมาน้องเนว่าไงอือหือ ลึกเกิน เปิดบอลออกมาอ้าวเล่นอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวก็โดนหรอก แพ้รัวๆครับก่อนจะอัดคลิปนี่แพ้รัวๆ โรนิโยจ่ายมาน้องเนหมดเวลาครับ ซัวเรส เริ่มเขี่ยคิกออกมาครับยาย่าหญิง ยาย่าหญิง เมสซี่ไม่ผ่าน เมสซี่ครับจังหวะนี้กระชาก อือหือ ล้มเฮ้ยจานอะไรอ่ะมันสะดุดยอดจ้าล้มอ่ะ อือหือ ตอแหลนี่ที่หนึ่งเลยครับนักเตะ นักเตะหรือคนเล่นก็ไม่รู้ วีดาวมาครับจ่ายโรนัลโญ่ เมสซี่ชี้แล้วเปิดเมสซี่ครับลูกนี้ ย้อยมาถึงมงโอ้โหทำไมไม่เตะวะเมสซี่เหี้ย มาครับ เขาเริ่มบุกมาแล้ว ตั้งเกมกันมา คอต้าว่าไง วิดิต โอ้โห เอออะไรวะเนี่ย ตัวราคาก็แพง อย่าเออดิ เออ โอ้โห อะไรอ่ะ โอ้โห จานนี่เหี้ย เหี้ยจริงๆ มาครับ โอ้โห สายก้อย ไอ้เหี้ย ออสการ์ นี่ หัวใจ หัวใจ แม่งกรรมการโคตรเหี้ยเลย โอ้โห มาครับ หัวร้อน หัวร้อน หัวอุ่นแล้ว เริ่มอุ่นๆแล้วตอนนี้ ระบายจ่ายเข้ากลางโรนัลโญ่จ่ายมา อื้อหือ วีเดา ระบายไล่บี้ไป มาครับ โรนัลโญ่เจอชิโค คอต้าจ่ายติดครับ น้องเน อือหือ น้องเนจะแตะอ้อมตัวซะหน่อย เมสซี่ครับ เล่นกับโรนัลโญ่ โอ้โห สวยแล้ว สวยแล้ว อือหือ ตอเรส ตอเรสว่าไง ฮัลโหล ไม่มีคน อือหือ ไอ้เหี้ย แม่งยืนกันอยู่ตั้งเยอะ โอ้โห เนี่ย แม่งเป็นอย่างเงี้ย อือหือ นำเขาสองศูนย์อย่างดีเลย มา ตอนนี้ไม่อุ่นแล้วนะ ร้อนแล้วนะหัว ตอนนี้ อือหือ ผมเมลว่าไง น้องเน ไปแล้วครับ เปิดมาน้องเน น้องเนโดช็อปมา โอ้โห ไอฟิลิปเวต้า ตัดบอล ยาหญิงส่งมาเมสซี่ เมสซี่ อื้อหือ คอต้า จ่าย วิลเลียน ติดครับ เมสซี่ โรนัลโญ่ อื้อหือ โรนัลโญ่ยังมาได้ โซเลส วิ่งเข้าไปข้างในลูก อือหือ แม่งเอ๋ย ขอตาว่าไงเจอวีดิตไปดิ เออ โซเลสครับ พลิกจังหวะนี้สวยครับ มาได้สวยครับ พลิก พลิก โอ้โห จาน ไม่ฟาวเหรอ มา โดน สวนกลับครับ จังหวะนี้ ฮุมเมลยังตัดบอลได้ทำได้ดี เมสซี่จ่ายมา ซัวเรส โอ้โห จับบอล เชี่ยจริงๆ โรนัลโญ่จ่าย เมสซี่ หมดเวลา เชี่ยกรรมการ มาต่อเวลา โซเลสตัดบอลครับ จ่ายเข้ากลางมาวีดาว น้องเน น้องเน ยึกยักอยู่ไม่มีคนมาช่วยน้องเนเลยไอ้เชี่ยเชี่ยแล้วเชี่ยแล้วตอเลส อย่า อย่านะ ฮุมเมล โอ้โห ฮุมเมล เออ อะไรวะ จ่ายไปไหนวะ เฮ้ย โอ้โห เมสซี่ ยังตัดบอลได้ครับ ยังได้บอลอยู่ เนย์ม่าว่าไง อ่า ยังมั่วได้ครับผม เนย์ม่าโดช็อป อือหือ จะย่าหญิงจ่ายมา อือหือ ไม่ถึงเนย์ม่า ยาย่าหญิงอีกแล้ว เนย์ม่า โอ้โห ยืนเอ๋อไหมวะ เนย์ม่าครับจ่าย วีดาว จ่ายเข้ากลางโรนัลโญ่ เปิดลูกนี้ ซัวเรส ตีลังกา โอ้โห มึง ไม่ยิงดีๆวะ อีเหี้ย โอ้โห ซัวเรส มาครับ ครึ่งหลัง เริ่มเขี่ยแล้ว วีดาว ยังยึกยักอยู่ครับ จ่ายโรนัลโญ่ ซัวเรส ว่าไง ซัวเรสยึกยัก คืน อ้าว โรนัลโญ่ เอ้ย ไม่เอาบอลวะ อาราบาบุกขึ้นมาครับ จ่าย เมสซี่ แทงมา แรงเกินอีก ข่อยเอ้ย ออสการ์ แลมพาร์ดว่าไง จ่าย คอต้าครับ อือหือ วิลเลียน นี่ ไล่ครับ ไล่บี้อย่างหนักเลยครับ ช่วงนี้หัวร้อน โอ้โห ข่อยเอ้ย ไม่ได้บอลเลย อือหือ ล้มไป แลมพาร์ด เอ้า เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็น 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 หมดเวลาครับ โอ้โห ต้องยิงจุดโทษ อืม สวยแล้ว ยิงจุดโทษไม่เป็นซะด้วย ตุ้ม โอ้โห อะไรวะ ไม่รับวะบุฟฟอน เหยินว่าไงครับ ยิง ตุ้ม อืม เกือบรับได้นะ ปีเตอร์เช็ค แลมพาร์ดครับผม ว่าไงฝั่งนี้ โอ้สายก้อยอีกแล้ว อืม วีดาว วีดาว ว่าไงครับ ยิง ปึ๊บ ปีเตอร์เช็ค ตุ้ม หน้าแหกไปดิ ตรงกลางเลยครับ อืมเนี่ยแม่งยิงแต่มุมเนี่ยแล้วก็ไม่โดดไปมุมนั้นเลยนะ ไม่รู้ซัวเรส ซัวเรสยิงยิงไซก้อยเหมือนกัน มาดิ คอต้าว่าไงครับปุ้มเนี่ยไอ้เหี้ย ยาย่าหญิง ยาย่าหญิงลูกนี้ยิงตุ้มเรียบร้อย มาครับออสการ์ลูกสุดท้าย รับสวย ดักทางถูกอ่า หล่อเลย นี่ครับคนยิงเอชิโค เข้าไหม ไปเลยซ้ายเรียบร้อยครับโอ้โห ก็จบกันไปแล้วครับการตะลุยแรงวันนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ